สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวดอนสาวตุ๊กอีกแล้วเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง จะมาเฮ็ดของกิน นี่จะพากันมาเฮ็ดกะเพราหมูสับเนาะพี่น้องเนาะ กะเพราหมูสับเป็นเมนูอาหารไทยที่ชื่นชอบเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเมนูโปรดของสาวตุ๊กเลยเด้นี่ แต่ว่าบ่าวดอนนี่บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็กินได้อยู่ เป็นเมนูโปรดของสาวตุ๊กกับลูกสาวเด้อพี่น้อง
มาเก็บกะเพรากันเนาะพี่น้อง มีบ่กะเพรา ใบกะเพราก็บ่ค่อยป่ง ป่งอยู่พี่น้อง แต่ว่ากินดุ <laughs> สองเฮือนกินเนาะ เฮือนสาวตุ๊กแล้วก็เฮือนเอื้อยสาวตุ๊กเนาะ เฮือนสาวหล้า นี่ มันก็เลยป่งบ่ทันพี่น้องเอ้ย พากันกินผัดกะเพรา เมนูผัดกะเพรานี่ดุดุพี่น้อง เป็นอาหารไทยที่ถูกใจคนลาวเด้อ ผัดกะเพรานี่ แต่ก่อนเนาะ ไอ้สาวตุ๊กไปปีแรกเนาะพี่น้อง ไปไทยปีแรกน่ะ สาวตุ๊กก็บ่เคยกินเนาะ มีไอ้ ไอ้มีพี่คนไทยเพิ่นเฮ็ดงานนำกันนั่นล่ะ เพิ่นได้เลี้ยงเนาะ เพิ่นมักเลี้ยงข้าว เพิ่นใจดีเด้ ไอ้เพิ่นพาไปเลี้ยงเนาะ เพิ่นพาไปเลี้ยงข้าว เพิ่นก็สั่งผัดกะเพรามาให้ ส่งผัดสั่งผัดกะเพรามาเลี้ยง สาวตุ๊กกินในครั้งแรกติดใจเลยแหม เข้าไปเบิ่งใน YouTube เด้บัดนี้ เข้าไปเบิ่งใน YouTube แล้วก็พากันเฮียนเฮ็ดกิน <laughs> เฮ็ดกินก็แซ่บจับเจือพี่น้องเอ้ย ถูกใจเลย ผัดกะเพราเมนูโปรด ผัดกะเพรานี่เป็นในเมนูโปรดของสาวตุ๊กกับลูกสาวเนาะพี่น้อง สาวตุ๊กกับเอมมี่ ของบ่าวดอนนะสิบ่ปานใด บ่าวดอนนะสิบ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ กับผัดกะเพราเพิ่นก็กินได้อยู่ แต่ก็เพิ่นบ่ค่อยมักเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะมักน่ะไอ้มีแกงจืด แล้วก็ข้าวมันไก่เนาะพี่น้อง สองเมนูนี้เพิ่นจะมักเนาะ ถามว่าผัดกะเพรากินได้บ่ก็กินได้เนาะพี่น้อง แต่ก็เพิ่นก็ไอ้บ่ค่อยมักส่ำไอ้อิหยังส่ำแกงจืด แกงจืดกับข้าวมันไก่เนาะพี่น้องเนาะ คือแบบว่า ถามว่ากินได้บ่ก็กินได้เนาะพี่น้อง เพิ่นเป็นคนที่ง่ายๆเนาะพี่น้อง เมียพากินอิหยังก็กินแนวนั้น ลูกเมียพากินอิหยังก็กินแนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ <laughs> ได้มาแล้ว <laughs> ได้มาหน่อยหนึ่งพี่น้อง เนี่ย เนี่ยได้มาหน่อยหนึ่ง ได้มากำหนึ่งพี่น้องเอ้ย พอได้ พอได้กิน ไป เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกัน เฮ็ดผัดกะเพรากันดีกว่า นี่บรรยากาศหลังบ้านของเอื้อยของสาวตุ๊กเด้อ สาวตุ๊กมาเก็บอยู่เฮือนอันของเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนสาวตุ๊กน่ะบ่มี สาวตุ๊กเอาไปปลูกหลายเทื่อแล้ว มันบ่ออกแหมพี่น้อง ไป ไปเฮ็ดผัดกะเพรากันเลย มาพี่น้อง เอามาทอดไข่ดาวก่อนนะพี่น้องเนาะ อืม ทอดไข่ดาว นี่ไข่ดาวเฮาก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาผัดกะเพราต่อเลย นี่อันนี้หมูสตุ๊กหมักสมุกสุกใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ผัดกะเพรานี่เป็นเมนูที่เฮ็ด กินบ่อยที่สุดเลยเนาะพี่น้องอาหารไทย เป็นเมนูที่ชอบแล้วก็เป็นเมนูที่ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ ข้าวมันไก่น่ะ บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดเพราะว่ามันเป็น ที่แบบว่าหลายขั้นตอนเนาะพี่น้องแล้วก็สาวตุ๊กก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดปานใดเนาะ คนน้อยสอแล้วก็บ่ได้เฮ็ด อันนั้นผัดกะเพราสิได้กิน ดุอยู่เพราะว่ามัน ไอ้นะ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราเอาผักลงกันเลย ผักก็เก็บได้หน่อยเดียว มันบ่โป่งเนาะ
มาพี่น้องแล้วเรียบร้อยแล้ว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำบะดอนแซ่บๆเลย ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราผัดกะเพราไข่ดาวเนาะพี่น้อง
ไข่ดาว แต่อยู่กรุงเทพเนี่ยสิเป็นผัดกะเพราไก่เยี่ยวม้า มาเดินมาไก่เยี่ยวม้า ที่บ้านทำมีบ่
บ่มี
บ่มีบ่ไก่เยี่ยวม้า
อืม
อืม
แซ่บบ่
แซ่บๆ ผัก แซ่บพี่น้องเลย มาแม่พี่น้อง ถ้าอยู่สวรรค์น่ะสิมีไก่เยี่ยวม้า ในบ้านผมมี สวรรค์ก็ บ่แน่อาจสิเอาข้ามมาจากประเทศไทย ว่ามันใกล้มุกดาหารเนาะสวรรค์ จ้า
มาพี่น้องแล้วเรียบร้อยแล้ว ผัดกะเพราไข่ดาวเนาะพี่น้อง นี่ มากินนำกันเด้อเป็นเมนูโปรดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขาดไม่มี เป็นเมนูโปรดของชาบูกับเอมี่เนาะพี่น้องบ่ดอนน่ะโปรดอยู่บ่ บ่ปานใด <laughs> บ่ดอนบ่ปานใดเนาะพี่น้องของโปรดเพิ่นก็คือเมนูไทยนี่คือไอ้ ไอ้
แกงจืด
แกงจืดกับอัน
ข้าวมันไก่
เอ่อข้าวมันไก่เนาะพี่น้องเนาะนี่มาเด้อ อืมแบบ ถ้าหากว่ามีไข่เยอะมากมันแซ่บกว่านี้พี่น้อง
นั่น เยอะ เยอะ แยกข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง มาหาก่อน โอ้ติดปากติดดัง น้ำนี่มา นี่ข้างหลัง
คนน้อย
เจ้านี่ข้างหลังเลย
นี่พี่น้อง
เยอะข้างหลังเลย โดย
นี่
เอมี่เอมี่ไปอยู่นอนนำใหญ่
ทำมาเลย
เอมี่ไปนอนนำใหญ่เฮ้ย โดย ฮะ
อืม
เราแล้วเก่าอะไร เอาอันนี้ โอ้ no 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 no
อืม
no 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 ส่วนมากเลยนะเนี่ย นี่ลูกมานี่ละ เดี๋ยวเลย
สบายดีอ่ะสบายดี
สบายดีเลย
สบายดี เอ้ยไอ้จุ๊บนะจุ๊บนะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ เออจับมือจับมือ
คนหู
กำลังสิดื้อพี่น้องเอ้ย
หรือเปล่า มึงเหรอ มึงนะ มึงนะมึงนะ มึงนะ ไปเดี๋ยวไปใช้เลยไปเดี๋ยวไปใช้แล้ว ยังเป็นลมก็เติมต่ำเติมต่ำอย่าง มาเด้อพี่น้องกินเก่า อืม แซ่บแซ่บ แซ่บ
แซ่บ
สบายดี สบายดีเอาใหม่ สบายดีเอาใหม่ สบายดี
สบายดีลูกสบายดีไหม
สบายดีก่อนลูก
สบายดีสบายดีก่อนลูกไหมสบายดี
สบายดี สบายดีค่ะ อ่ะเดี๋ยว สบายดีจ้า สบายดีจ้า
อืม
กินเก่าเด้อ กินเก่าน้ำลาเด้อ กินเก่าน้ำลาเด้อว่าเดี๋ยวโอ้ย
ปีเจ็ดเดือนพี่น้อง กำลังเรียนปาก เรียนหูนี่เก่งเก่ง ดื้อก็ดื้อ
ยังไง ยังไง No no no
โนโน อ่ะโอเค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 
ยังไง เก้ เก้
อ่ะ
ยังไง
อืม
ว่าอีกอย่างหนึ่งคืออย่าง
คันเพิ่นบ่ได้เป็นแล้วเพิ่นสิกอดมือพ่อไว้พี่น้อง
ว่าอีกอย่างหนึ่งคืออย่าง แมนบ่หนึ่ง แมนบ่หนึ่ง หืม แมน จะว่าไปทาง ยำยำให้ว่าไปเราว่า
แซ่บๆเหมือนกันเลยพี่น้อง่
แซ บๆพี่น้องเลย
ผักกะเพรา
อร่อยกัน
อืม
แซ่บ แซ่บเด้อแซ่บน้ำแดงน้ำลายเด้อ อืม อืมอืมแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บนี่ของหลาน
มาพี่น้องคำใหญ่ๆไปเลย อืม แซ่บ
แซ่บปะ
แต่คนแบบเป็นเบิ่งเพลงเนาะ แซ่บๆเนาะ อืม
เป็นไง
เราไปเบิ่งเพลงเนาะโอเค บ๊ายบาย